ต่อไปครับ กาตพังการิยะ กรรมใดอันเขาพึงทำเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาพึงทำก็เป็นการิยัง เนตพัง สิ่งใดอันเขาหนึ่งพึงนำไปเป็น เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อได้ว่า อันเขาพึงนำไป เนยยังอันเขาพึงนำไป อาหูเนยยังปาหูเนยยังก็ทำนองเดียวกันครับ พึงต้อนรับพึงบูชา วัตตพังมาจากวัฏะวัฏะบวกกับชาชะเป็นวัตตพังอันเขาพึงกล่าว ไอ้ที่นี้เนี่ยกล่าวว่ากล่าวนะพูดในแง่ลบนะ นี่ครับธรรมิตโพธรรมภาพคือธรรมธาตุ ชนใดอันบุคคลพึงฝึก ได้ เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าอันเขาพึงทรมานได้ไอ้พึงทรมานนี้นี่หมายถึงฝึกนะ ฝึกนะฝึกหมายถึงฝึก ต่อมา ยนชิตพังโยกคัง สิ่งใดอันเขาพึงประกอบเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงประกอบยุชาธาตุในความประกอบลบนะนะครับอันนี้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเอกสารเมื่อกี้สอนจบแล้วผมปริ้นให้เดี๋ยวส่งไปให้ยังไม่ได้อัปเดตกลัวว่าท้ายๆมันจะผิดเลยส่งเป็นไฟล์ PDF ไปให้ไม่ได้ คาละหิตตับพังคาไลหัง กรรมใดอันเขาพึงติเตียนเห็นนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาพึงติเตียน คาละหะธาตุในความติเตียนนะครับฤทธิ์อะเป็นอา ลบนะแล้วแปลงหะ ไปเบื้องหลังก็คือยะหะนั่นเอง คาละหะ มันก็เหมือนกัน จะสลับที่กันแค่นั้น อ่ะ เทยยังทาตปังเทยยังสิ่งใดอันเขาพึงให้เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงให้ เทยยัง ภาษาไทยคืออะไรครับ
ไทย
ไทยทำ
ไทยธรรมไทยธรรม ไทยธรรม
ไม่ตัวนี้ไม่เอา อ่ะโอเค ได้ โอเคครับมาใครมีคำถามบ้าง ไม่มี
ไม่มีครับ
ใครถามอะไรมาไหมโยมบุญยนต์มีอะไรถามไหม ไม่มีไม่มีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แปลหนังสือ
ค่ะ
ตอนนี้แปลหนังสือหน้าไหนยังอยู่ไม่รู้แปลต่อ
ถามพระอาจารย์ว่า
ไม่ได้แปลเลยครับ
มี
ไม่เป็นไร
มัน ไม่มีในยกศัพท์แล้ว
พระอาจารย์มีแบบให้ฝึก
ปวดหัวด้วยก็เลยไม่ได้แปล
ทำวิเคราะห์ไหมคะ
อ๋อบทวิเคราะห์ไม่ต้องแปลนะไปแปลเนื้อหาเลย ถ้ามันมีบทวิเคราะห์ข้ามไปแปลนิทานเลย ข้ามไปแปลนิทานมีความไม่ต้องแปล แปลนิทานเลย
ไม่ได้จับหนังสือ
ไม่ก็ดีแล้วไม่จับเดี๋ยวเครียด
3-4 วันแล้ว
พอดีว่าที่ผ่านมามีเพื่อนเครียดผมก็เลยให้พักก่อนครับ แปลแล้วเครียด
ทิ้งหมดเลยไม่ได้จับอะไรสักอย่าง
เอาหน้าไหนล่ะ ดูให้แป๊บหนึ่งนะถึงหน้าไหนแล้วไปแปลหน้า เอาไปแปลหน้านี้นะเทวทัตครับ ตั้งแต่หน้าที่70นะ หน้าที่70เนี่ยตัวนี้ ต้องการภิกษุประมาณเท่าไหร่แปลไปยังตัวนี้
น่าจะยัง